เดี๋ยวเรามาดูนาฬิกาวินเทจนะครับ ตัวนี้ก็จะบอกว่า เข็มมันไม่เดินนะครับ ตัวนี้เข็มไม่เดินไปเปลี่ยนเครื่องเอานะครับ เปลี่ยนเครื่องเอานะครับ ก็ไปเปลี่ยนเครื่องเอาใหม่นะครับ แต่ว่า ดนตรีทำงานปกติ ตุ๊กตาทำงานปกตินะครับ ถ้าเข็มอ่ะถ้าเราปรับมันเป็นระบบคอร์สนะครับ ถ้าเกิดเราปรับให้เข็มยาวอย่างเงี้ยมันหมุนไปครบชั่วโมงมันก็ดังดังเหมือนเดิมนะครับ แต่ตอนนี้ เข็มมันไม่เดินนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเพลงนะครับ เสียงเพลงทำงานปกตินะครับ เบาเสียงได้นะครับ อะไรได้นะครับ กลไกทำงานปกตินะครับ แค่ตัวเครื่องก็คือมันไม่เดินนะครับ เราฟังอีกสักสองสามเพลงก็ได้นะครับ นี่ครับ ดูหน้าเขานะครับ เราดูหน้าเขา อีกสักเพลงนะครับ นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูตำหนินะครับ พยายามจะดูให้ดูตำหนินะครับ นี่นะครับก็จะมีรอยขูดขีดนะครับ เราดูขอบด้านหน้าก่อนนะครับ แล้วเราค่อยไปดูข้างหลังนะครับ ค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับ พยายามจะถ่ายให้ดูนะครับ ก็จะมีรอยขูดขีดนะครับ รอยขูดขีดนะครับ ในรอยขูดขีดแล้วรอยด้านข้างนะครับ มาดูด้านข้างบ้างนะครับ เดี๋ยวนะด้านข้างนะครับไล่จากนี้ขึ้นไปนะครับด้านข้างเห็นไหมครับก็จะมีรอยนะครับ มีรอย นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างข้างนี้ นะครับ เดี๋ยวจะถอดมาให้ดูเดี๋ยวถอดดีกว่า เดี๋ยวจะให้ดูนี้นะครับ ข้างบนนะครับข้างบนนี่ต้องง้างอย่างนี้นะครับมันถึงจะเห็นนะครับ นี่ถ้าไม่ง้างเราไม่รู้นะครับว่ามันแตกนี่ต้องง้างงี้ครับถึงแตก นะดูด้านข้าง จะให้ดูด้านข้าง นะครับ พยายามจะให้ดูชัดๆนะครับ ด้านล่างแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านข้าง นะครับ นี่ครบหมดแล้วนะครับด้านข้างแล้วเดี๋ยวดูด้านหลัง นะครับ <coughs> นี่คือด้านหลังนะครับ มีหมด4เพลงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ